ดี
ผมเป็นคนจริงจังครับ ถ้าเลือกจะทำอะไรก็เต็มที่ ไม่ใช่แค่เรื่องเพลงนะ กับการแสดงกันด้วย บทต้องท่องให้เป๊ะ พอมีเธออะไรๆมันก็ดี เห็นไหมงานผมอะเรื่องเสียงนี่สำคัญเลย ไม่ว่าจะร้องเพลงหรือการแสดง เมื่อมีอาการเจ็บคอ จากการติดเชื้อในช่องปากและลำคอ นี่เลยครับดิฟแฟลมดิฟแฟลมยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอจากการติดเชื้อ เจ็บคอต้องดิฟแฟลม
ไม่ว่าอะไรจะเกิดเราต้องได้เกิด เกิดด้วยทุกกล้องมาตรฐาน ZEISS เกิดทุกระยะ Portrait สวย คมชัด Portrait เปิดเกิดทุกคน ใหม่ vivo V40 Series 5G
ลูกมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรายิ้มได้เสมอ แม่เลือกนมผงตราหมีที่มี DHA
รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกแชมพูที่ใช่ เคลียร์ไอคูเมนทอลใหม่ซุปเปอร์วิตามิน 10 เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ 100%เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค
พร้อมไหม
อย่างแน่นอะ
โห เครื่องแน่นมาก เข้มข้น เหนียวนุ่ม นิชชินคัพนูโดลเครื่องแน่นเต็มครับ อร่อยเต็มคำ
พี่พีงานเย็นนี้มีเสื้อทีมด้วยนะ แต่เสื้อเหม็นอับก็ใส่สิ
งั้นลองนี่ Omo Plus Fresh Bouquet ใหม่ พร้อม Dual Boost ช่วยลดกลิ่นอับ หอมนาน 4 สัปดาห์สะอาดมั่น หอมปัง ทั้งทีม
พิเศษที่7-Eleven